เอามือโอ้โหขอหักเลย เอาแตะอย่างนี้ครับสองนิ้วเชยขึ้น ไม่ติดแน่อย่าลืมเคลียร์ทางเดินหายใจด้วยนะครับเอานิ้วเปิดขากรรไกรเขาดูดิมีอะไรไหมอ๋อไม่มีโอเคเคลียร์ ถอยตัวไปเนี่ยอย่างถอยอีกนิดนึง เผื่อแขนก็จะอยู่ประมาณนี้ใช่ไหมโอเคครับ
<laughs> สมมติ
โอ้โหนิ่งมากเลยครับ นี่ขนาดนับในใจนะ
ทำไม่ใจ
เครื่องมาแล้วครับทำการประกอบเครื่องเลย
<laughs> ยังไม่ติด
แปะก่อนแปะก่อนอย่าเพิ่งเปิด
ไฟจะดูดคนแต่นี่แหละ